สวัสดีพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวยูทูบ มื้อนี้พ่อเวียงสิให้เบิ่งวิธีการเสียบยอดมะม่วงในกระถาง คือว่าเอาเม็ดเอานั่นมันมาเพาะไว้ในกระถางล่ะ ทีนี้ก็สิมาเสียบยอดมะม่วงในกระถางที่เอามาเพาะนี่คือมะม่วง ไปบ้านนั่นบ้านนี่เห็นเขากินก็มาสู่ในมันเอามา เขาก็ให้ในมันมาก็มาเพาะใส่กระถางเอาไว้ มันก็ขึ้นมาจักแม่นมะม่วงหยังแหน่ล่ะครับ บัดนี้ก็มันใหญ่มาแล้ว เกือบส่ำหลอดกาแฟหรือส่ำกอกยาซอง ก็สิเอายอดพันธุ์ที่เฮาต้องการมาต่อ เนี่ยที่ปาดๆ อยู่นี่ก็คือเป็นมะม่วงอันนั้น เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงน้ำดอกไม้นี่พอมันแก่มาแล้วไปบ่มกินมันสุกมันหอมเด้ครับ มันหอม ก็เลยไปตัดเอายอดของเขามา ก็สิมาเสียบใส่ครับ ก็สิผ่าลงไปครับ ผ่าลงไป ก็แค่ว่าเอาใบคัตเตอร์ประมาณ 2 เซนครึ่งนั่นแหละครับ ก็สิมาเสียมมันตัวยอดอันนี้ล่ะ แหลมเลยครับ เฮ็ดคือหลีมเนี่ยนะ เสียบลงไป บาดแผลให้มันงามๆ เด้อครับเด้อ ใส่มีดคัตเตอร์คมๆ ให้มันเป็นลูกหลีม เล่นยูทูบนี่เป็นแนวใดแหละว่าซั่นน่ะ บางคนเขาสงสัยเนาะ ไทบ้านเขาก็ถามเป็นแนวใด บ่เป็นแนวใดแหละ ม่วนนี่แหละ ได้พบพี่พบน้องเพื่อนฝูง นี่แหละครับ ผ่าลงไปแล้วก็เอายอดนี่ล่ะ ที่เฮาเสียบหลีมก็เสียบลงไปครับ เสียบลงไป บีบเบิ่ง โอ้ งามแล้วเนาะ แผลมันงามแล้ว ก็หาพลาสติกมาพันนะครับ พลาสติกเนี่ยเขามีขายอยู่เด้อครับเด้อ พลาสติกทาบกิ่งเนี่ยเขามีขายอยู่ ราคาก็บ่แพงดอกครับ แต่มื้อนี้หากสิเอาถุงพลาสติกนี่แหละ ของเหลือใช้ในครัวเรือนนี่แหละ ไปตลาด เขาเอาถุงพลาสติกใส่ของมาให้ก็สิมาปาดเอาถุงพลาสติกเนี่ยนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ ที่มาชมมาหยังมาขอชมมาคอมเมนต์ให้กัน โอ้ดีใจเด้อครับ ถ้าอ้ายน้องผู้ใดเข้ามาชมมาคอมเมนต์ให้ดีใจแฮง ก็จะเอาถุงพลาสติกมาพับแล้วก็สิตัดเอาครับ ตัดเอาหน้ากว้างมันประมาณ3เส้นนะครับเนี่ยประมาณ3เส้นนะ ก็สิเอามาพัน นี่แหละครับพันการพันนี่ก็พันให้แน่นๆเลยครับ พันให้แน่นๆพันจากล่างขึ้นบน น้ำมัน หดน้ำมันจังสิบ่เข้าบาดแผลมัน พันแล้วก็ต้องพัน ให้แน่นๆเลยครับในหมู่ที่เฮาผ่าเฮาเสียบไปเนี่ยพันให้แน่นๆดึงพลาสติกให้มันกลมๆแล้วก็พันครับพัน พอพันแน่นดีแล้วเฮาก็ต้อง มาคีบพลาสติกออกให้มันแบน คีบพลาสติกออกให้มันแบน แล้วก็พันขึ้นไปถึงยอดมันครับพันขึ้นไป ตัวที่พันขึ้นไปยอดนี่ก็คือเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือว่า พันกันบ่ให้มันคายความชื้นครับ บ่ให้ยอดมันแห้งนะครับ พันขึ้นไป พันขึ้นไป แล้วก็พันลงมา ก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็มัดไปอีกครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ล่ะครับ หากแม่นเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้ใดสนใจก็ทำตามเด้อครับเด้อ พ่อเวียงเฮ็ดเกษตรเกี่ยวกับมะม่วงก็ได้มะม่วงหลายต้นแล้วครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและมาคอมเมนต์ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ